สวัสดีครับ ผมก็มีเกม walkmaster นะครับ มาแนะนำให้ทุกคนได้เล่นกันดูนะครับ ซึ่งวิธีการเล่นก็ง่าย ๆนะครับ เราเนี่ยจะลากจากฝั่งซ้ายนะครับ ตรงสี่เหลี่ยมสีน้ำตาลเนี่ยไปฝั่งขวา เนี่ยครับ มันก็จะง่ายๆหน่อยนะ แต่ว่าเวลาไปเล่นเนี่ย มันก็จะยากหน่อย เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูนะสำหรับวิธีการเล่น เนี่ยเราก็จะค่อยๆก้าวไปนะครับ ตั้งแต่ซ้ายไปขวาซ้ายไปขวาแบบนี้ แล้วก็ระวังพวกสัตว์พวกนี้นะครับ เวลามันมาโดนเราเนี่ย เราก็อาจจะแพ้ได้นะครับ อันนี้เป็นด่านแรก ซึ่งเขาจะให้แบบทดลองเล่นเฉยๆนะครับ เราจะไปดูด่านแรกจริงๆของเขาว่าจะเป็นยังไงมาครับ มาเริ่มกันเลย เนี่ยเราก็จะก้าวไปแบบนี้ ไปแบบนี้เอ้ย คือผมเพิ่งมาเล่นครั้งแรกเลยนะครับเนี่ย แต่ว่าผมจะมาเล่นให้ดูเนาะว่ามันน่าสนุกขนาดไหน มันเป็นเกมออฟไลน์นะครับ เนี่ย เอาละเราค่อยๆก้าวก้าวอะไรวะ เอาละไป หนึ่ง สอง อึบ อือเอาต่อไปเราต้องไปสุดเอ้ยเกือบไปแล้ว yes นี่แหละสำหรับวิธีการเล่นก็ง่ายๆ ลากซ้ายไปขวา ลากซ้ายไปขวาเนี่ยนะครับ เป็นการทรงตัว ด่านที่สองเรามาต่อกันเลยเอ้ยเมื่อกี้มันกระโดดเนี่ย แล้วกระโดดยังไงนะเอ้ยเอ้ยเอาอย่างวะ เอาละเราต้องรีบก้าวก้าวอึบใครบอกว่าเกมนี้มันง่าย เอาละอึบอึบผ่านแล้วเย้ยอย่าอึบนี่เป็นไงสเต็ปช่างเทพซะเหลือเกิน ไปเราผ่านมาครึ่งทางแล้วเหลืออีกครึ่งทางเท่านั้นซึบเนี่ยเอาเสียงเฮลิคอปเตอร์ เอาละไปไม่ มาเริ่มใหม่ ซึบ เฮ้ย เมื่อกี้มันโดด ทำไมโดดวะ เออ นั่นแหละ ค่อยๆไป เฮ้ย อะไรเนี่ย อ๋อ ดีดตัว แท่นดีดตัว ไป เราจะต้องค่อยๆไปนะครับทุกคน แรกๆมันก็จะง่ายแบบนี้แหละครับ ไป อึ๊ส เฮ้ย ตกหลุม ตกหลุม เอ้ย เอาเริ่มใหม่ อ๋อ เนี่ย เราก็จะมาเริ่มตรงเสานะครับ ตรงเสาที่เราเนี่ยผ่านมา เขาจะมีบอกอยู่ หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคน ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ